ที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว
อืม
ที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัวเช่น
นะ
ทนายยนต์มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
อืม
เป็นชื่อของตนเอง
อืม
นะฮะที่ดินทรัพย์สินอะไรเป็นชื่อของตัวเองหมด
อืม
ปรากฏว่าแต่งงาน กับนางสาวอะไรดี <laughs> นางสาวก้อยดีกว่า <laughs> แต่งปุ๊บ
เออ เออ
ปรากฏว่ามันมีค่าเช่า
เออ
ค่าเช่าซึ่งเกิดจากสินส่วนตัว
ครับ
สมมติว่าอพาร์ตเมนต์
ไออพาร์ตเมนต์ที่ดินอันเนี้ยมันของผมก่อนที่จะ
หลังเนี้ย มันมีอยู่ก่อน
อ่า
มันมีอยู่ก่อนจดทะเบียนสมมติว่า
อ่า
จดทะเบียนวันที่
ครับ
5 เมษาแต่อพาร์ตเมนต์
อืม อืม
หลังนี้ทนายยนต์ซื้อมาวันที่1
อืม
เมษา
ครับ
มีมาก่อนนะฮะ
มีมาก่อน
แต่มาเก็บค่าเช่าเมื่อวันที่
โดยสำนักงาน
30เมษา
ครับ
เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
นะฮะ ค่าเช่าเนี่ยได้มาหลังวันที่5คือหลังจดทะเบียนสมรส
อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นดอกผลของทรัพย์สินส่วนตัว
เป็น ครับ
ของทนายสุยนต์ ก็ถือว่าเป็นสินสมรส
ก็ถือเป็น
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับช่วงเวลาของรายการรัฐสภาของเราร่วมสร้างวิถีประชาธิปไตยเรียนรู้การเมืองไทยอย่าง
สินสมรสโอ้ยมันขาด อิสรภาพมีคนมาขอ มีคนมา
ครับ
สร้างสรรค์
อะไรนะมีคนเอาเงินของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะไปจรดปากกาไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะ ไอเดิมตอนที่ยังไม่ได้จรดปากกาไปเนี่ย
ทีนี้ทนายสุยนต์ก็บอกว่าไม่เป็นไรแค่ดอกผล
ครับ อ่า
ยังไงทรัพย์สิน ที่มีอยู่แล้วก็ยังเป็นของเรา
อ่า เหรอ
<laughs> แค่ดอกผลก็
เออ
เป็นเรื่องปกติพอให้ได้
อ่า <laughs> เออนะฮะเนี่ยเราต้องแบ่งแยกกันอย่างนี้
ครับทางที่ดีก็อย่าถ้ากลัวว่าเราจดทะเบียนสมรสกลัวว่าสามีหรือภรรยาจะมา
ให้ชัดเจน ครับ อืม อืม
มีเจตนาจะมาฮุบสมบัติเรามาแย่งสมบัติเราก็อย่าไปจด
อืม อืม อืม
ถ้าจดแล้วเครียดก็อย่าไปจด
เนอะ
จดแล้วระแวงก็อย่าไปจด
จดไหมนะ ทนายเอกอะไม่
จดกันอ๋อไม่มีครับผมไม่มีครับไม่เคยจดกับใคร
ไม่มีเนี่ย นี่
ไม่มีภรรยา
<laughs> นะ
ครับ
แล้วเวลาพูดถึงนางสาวก้อนนี้ทำไมต้องปากคอสั่นด้วยนะ <laughs> อ่า
อันนี้สมมติขึ้นมาครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะนี่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังนะฮะพอดีผมคิดได้เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ ครับ
ไอ้คำถามที่เขาถามผมมาเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขามีลูกด้วยไอ้ที่ว่าผู้ชายหญิงเนี่ย อยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วปรากฏมีลูกหนึ่งคนเนี่ย ผู้หญิงไปมีสามีใหม่
ครับ
ในทางกฎหมายนี่ถือว่าเขาไม่ผิด
หมายถึงว่าใครไม่ผิดครับ
ผู้หญิง
อ๋อไม่ผิดนะครับเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ไม่ผิด ไม่จดทะเบียนสมรส
ไม่จดทะเบียนเมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันก็ไม่ต้องไปพิจารณาเรื่องการหย่า
ครับ ครับ
เพราะว่ายังไงมันหย่าไม่ได้ ผมไม่ได้จดนะฮะ
<laughs> นะฮะพอไม่ได้จดเนี่ยเขาไปมีสามีใหม่นี่ในทางกฎหมายถือว่าเอาผิดอะไรเขาไม่ได้
ไม่ได้
แต่ในทางศีลธรรม
ครับ
อันนั้นว่าไป อย่างเหมือนที่เราบอกได้ว่าคือไม่มีถ้าผิดศีล
ครับ
อะไรก็ว่าไป
ครับ
นะฮะแต่ในทางกฎหมายเขาไม่ได้จดทะเบียนนะการจดทะเบียนคือถือเป็นการจดทะเบียนสมรสเนี่ยถือเป็นการที่เรียกตีตาจองไหม
อื ม อืม
เป็นเรื่องของการนี่คุณนี่เป็นสมบัติของเราแล้ว
ไม่ทราบครับ อืมไม่ทราบครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ผม
ฮะ
ไม่รู้ครับเรื่องนี้ต้องถามทนายสุริยนต์ทนายสุริยนต์จดทะเบียนสมรสไหมครับ
นะ <laughs> นี่ ฮะ พอจดปุ๊บเนี่ยนะไอ้ผู้หญิงก็ไอ้ผู้ชายคนนี้
ครับ
ถือเป็นสมบัติของเราแล้ว
อืมก็อ้างสิทธิ์ละ
ไอ้ ฝ่ายหญิงไอ้ฝ่ายชายก็ผู้หญิงคนนี้ถือเป็นสมบัติของเราแล้ว
อืม
ต่อไปนี้ถ้าคุณจะไปยุ่งกับผู้หญิงอื่นต่อไปนี้ถ้าคุณจะไปยุ่งกับผู้ชายอื่นถือว่าคุณผิด
อ่า อืม
นี่คือทะเบียนสมรสนะฮะ
ครับ มันก็เป็นต้นเหตุให้เป็นเหตุหย่า
ครับ
ถ้าไม่หย่าก็ต้องไปฟ้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง
นะฮะแต่ในกรณี ที่เขาถามเนี่ยไม่ได้จด
ที่มีลูกที่มีลูก
เพราะนั้นผู้หญิงไปมีสามีใหม่
ครับ
ทิ้งลูกไป
อืมก็ทิ้งได้
หรือ ที่ก็ทิ้ง
ครับ
<laughs> แต่
ผู้ชายก็ฟ้องไม่ได้ด้วยเอาผิดไม่ได้ด้วยอ่า
นะฮะแต่ในกรณีเนี้ยเขาเอาลูกไป
เอาผู้หญิงเอาลูกไปนะครับ
ผู้หญิงเอาลูกไป
อืม
นี่ฝ่ายชายเนี่ยจะเอาลูก
ครับ
มา
อืม
จะเอาลูกกลับคืนมา
ครับ
ได้ไหม
อืม
นะฮะ น่าคิดเหมือนกัน
ได้ไหมนะครับทีนี้ก็ข้อกฎหมายนี่กลับกันละ
ได้ไหม กลับนะฮะ
จากเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของฝ่ายชายเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อืม อืม
ทีนี้ในเรื่องลูกเนี่ยนะครับในเรื่องของครอบครัวเนี่ย
ครับ ครับ มันก็มีข้อสันนิษฐานทางกฎหมายเหมือนกันนะ
มัน ก็มีกฎหมายแล้วก็มีข้อสันนิษฐานทางกฎหมาย
อืม ครับ
ว่า เด็กที่เกิดจากภรรยาถึงแม้
เด็กที่เกิดจากหญิง
จากหญิง หญิงถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฝ่ายชาย
ครับ
ก็ให้ถือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายหญิง
ทุกกรณี
ทุกกรณีแล้วก็ฝ่ายหญิงก็สามารถที่จะ
ครับ
ใช้อำนาจปกครองเด็กคนนั้นได้ด้วย
ครับ
นี่แหละที่
คือฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ที่จะนำลูกไปอยู่ด้วย
ได้
แต่
ไม่ผิดลักไม่ผิดภาค
ไม่ผิด ไม่ผิด
ไม่ผิดข้อหาพรากผู้เยาว์ไม่ผิดเพราะยังไงเขาก็แม่ลูกกัน
ไม่ผิด ครับแต่ถ้าเขาเอาไปแล้วเนี่ยฝ่ายชาย
แล้ว
ไปเอาลูกกลับคืนมา
ครับ
อันนี้ อาจจะผิด
คืออาจจะผิดภาค
ครับ
แต่ก็อาจจะขาดเจตนา
ครับ
เพราะว่าเขาก็คิดว่าลูกเขาเหมือนกัน นะครับ
นะฮะ นะเนี่ย มันกฎหมายมันกลับเพราะสันนิษฐานได้เป็นลูกของผู้หญิง
ทีนี้ทางแก้นะถ้าฝ่ายชายเนี่ย
ครับ อยากจะได้ลูกไว้
จะใช้ อยากจะได้ลูกหรือจะใช้อำนาจปกครองเด็กคนนี้
ครับ
ต้องทำไงครับ
ก็ต้องไปยื่นคำร้องสิครับ
ยื่นคำร้องต่อศาล
ยื่นคำร้อง ก่อศาลขอ
รับ
รับรองบุตร
ขอรับเด็กคนนี้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
ใช่ยื่นที่ศาลไหนเนี่ย
ก็ถ้า ถ้าเป็นจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ก็ศาลจังหวัดศาลเยาวชนจังหวัดเพชรบุรี
เออนะฮะไม่ใช่ศาลจังหวัดเพชรบุรีนะ
ครับ
ต้องเป็นศาลเยาวชนและครอบครัว
ศาล และครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เออนะฮะ
คือถ้าจังหวัดไหนก็คือศาลเยาวชนนะครับไม่ศาลจังหวัด
ครับ มาเดี๋ยวนี้เนี่ยน่าจะมี
นะฮะ
ทุกจังหวัดละ
ทุกจังหวัด
ครับนะฮะต้องไปยื่นที่นั่น ศาล ทางศาลก็จะไต่สวน
ก็จะมีการไต่สวน
ครับ
ว่าเป็นลูกจริงไหม
เออ
สมมติว่า อีกคนหนึ่งเขาต่อสู้ว่าไม่ใช่ลูก
อ่ะ
คุณ
อ่ะ
อาจจะมีการตรวจ DNA หรือหาสารพันธุกรรมถ้าปรากฏว่าตรวจ
อืม
DNA หาสารพันธุกรรมปรากฏว่า
ครับ
มันจับคู่กันได้แล้วมันตรงกัน
อืม โอ้โห
นะฮะ
มีความรู้มีความรู้
เป็นลูกจริงอันนี้เป็นลูกจริงและประเด็นลูกจริง
อ่ะ อ่ะ <laughs> อ่า
ทีนี้ก็ต้องมาดู
ครับ
ว่า หนึ่ง
อืม
ลูกคนเนี้ยเราเป็นพ่อเนี่ยได้ให้การอุปการะเลี้ยงดูไหม
ครับ อืมอืม
ทีนี้การอุปการะเลี้ยงดูเนี่ย
อืม
มันยังไงบ้าง
อ่า
นะครับ ก็เช่นให้การศึกษา
อ่า
เล่าเรียน
ให้ใช้นามสกุล
ส่งเสียเลี้ยงดู
ครับ
ให้ใช้เงิน
อ่า
แล้วก็ คือให้
บุคคลทั่วไปรับทราบ
รับทราบว่าเป็นลูกเรา
อืม เออ
นะให้ใช้นามสกุลเรา
ครับ
หรือไม่ก็ตอนแจ้งเกิดเนี่ยในใบเกิดก็ระบุเลยว่าเราเป็นพ่อ
อ่า
แล้วก็เราอาจจะเป็นผู้แจ้งเกิด
ครับ
อะไรเงี้ยฮะมันก็เป็นพยานหลักฐานที่จะประกอบได้
อืม ครับ
ว่าเราเนี่ย เป็นบิดาจริง
ครับ อ่าศาลก็อาจจะต้องมีคำสั่งให้เด็กคนนี้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชาย
ของฝ่ายชาย
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่า
ครับ
เมื่อเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชายแล้วของหญิงจะยกเลิก
ครับ เออ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ทั้งคู่
แต่เพียงแต่ว่าก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายทั้งสองคน
ทั้งสองคน
ทั้งสองคน
เพราะฉะนั้นทั้งคู่มีอำนาจปกครองหมด
ก็ เมื่อเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องมาว่ากันที่อำนาจปกครอง
ครับ ครับ
ว่าจะให้ใครเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง
ครับ ก็ต้องมาต่อสู้กันเรื่องนั้นอีกว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในความปกครองของใคร
ครับ ทีนี้
อืม
จะอยู่ในความปกครองของใคร
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ ในทางปฏิบัติเขาก็จะคำนึงถึงผลประโยชน์ขอ
อืม เด็กเป็นหลัก
งเด็กเป็นหลัก
อืม
ว่าถ้าพ่ออยู่กับพ่อเนี่ย
เป็นยังไง
พ่อดื่มสุราเล่นการพนันนะฮะ
อืม อืม
มีเมียมาก
อืม
นะฮะต้อง
มีเมียมาก
มีไม่น้อย
<laughs> นอน นอน
<laughs> โอ้โหไม่รับมุกนะฮะ
เออเอา
<laughs> ต้องกัดก้อนเกลือกินอะไรเงี้ยไม่ยอมส่งเสียไปโรงเรียน
เออ เออ
ถ้าได้ข้อเท็จจริงจากพยานแวดล้อมหรือชาวบ้านละแวกนั้น
อืม ครับ
ให้ถ้อยคำแล้วปรากฏว่าเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับ ก็ศาลก็อาจจะให้ไปอยู่กับแม่
เออ
ให้แม่เป็นผู้ดูแล
ครับ
เป็นผู้ดูแล
แต่ถ้า
แต่ถ้าปรากฏว่าแม่ ชอบมีผัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีคนนู้นเดี๋ยวมีคนนี้
อืม อืม
นะครับมีไปเรื่อยๆแล้วไม่เลี้ยงดูลูก
ครับ ครับ
เหมือนกันไม่ให้เงินไม่ส่งเสียเลี้ยงดู
อืม อืม
ปล่อยปละละเลย ไม่ให้การศึกษา
อ่า
มึงจะเรียนก็เรียนมึงไม่เรียนก็เรื่องของมึง
อืม
อะไรเงี้ย ก็ศาลอาจจะให้พ่อเป็นผู้ดูแล
เอออันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่มาพิจารณาเรื่องความ การที่ว่าเด็กจะอยู่กับใครแล้วได้มีคุณภาพมากกว่ากัน
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะถามเด็กด้วยว่าเด็กเนี่ยอยากอยู่กับใคร
นะฮะ ครับ อืมนะนั่นเป็นเรื่องของส่วนของการพิจารณา
ครับ
นะครับ
อย่างทนายสุยนต์นี่มีบุตรกี่คนครับ
ผมสองครับ
ภรรยาสอง อ๋อคนเดียว <laughs> ไม่หลุดไม่มีหลุดนะฮะ
คนเดียว <laughs> เออ
เห็นว่าตีแบตกับ4
เออ
ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน
อ่ะ <laughs> ผมไปออกกำลังกาย
<laughs>
<laughs> นะ อ่ะ ก็นั่นของในส่วนของคำถามนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอบไปนะ
อืม
มีตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมฮะทนายเอก ในเรื่องของเรื่องลูกนี้อีกหน่อยดีไหม
เรื่องลูก
เรื่องลูกเนี่ยเรื่องบุตรเนี่ย
ครับ
ผมเคยมีคดีอยู่นะ
ครับ
ทางฝ่ายชายฝ่ายหญิงอย่างที่ว่านี่เลยอ่ะ
ครับ
แล้วผู้ชายเนี่ย มาเอาลูกนะฮะ
ครับ
มาเอาลูกคนเนี้ย หนีไปเลย
อืม
หนีไปเลยหนีไปอยู่ที่อื่นเลย
คือลูกเนี่ยเดิมอยู่กับใครครับ
ลูกนี่อยู่กับฝ่ายหญิง
อยู่กับแม่อยู่กับแม่
อยู่กับแม่อยู่กับแม่นะฮะแต่
แล้วไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จดทะเบียน
อ๋อ
นะฮะ ไอ้ผู้ชายเนี่ย
ไอพ่อเนี่ยก็มาลักไป
มาลักไปเลยลักไปเลย
อืม
นะฮะแต่นี่ฝ่ายหญิงก็สืบไปสืบมารู้แล้วอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่นี่ ครับ
ทีนี้ก็มาหาผม
อืม
ผมก็บอกว่ามันฟ้องไปเนี่ยมันช้า
ช้า
คุณเอาไงทำไงก็ได้ ไปเอามาเลย
อืม
นะไปหาที่โรงเรียนคุณ ไปเอาลูกมาได้เลยเพราะเนี่ยเป็นลูกของคุณ
ครับ
นะฮะคุณมีอำนาจปกครองคนเดียว
ครับ
นะฮะฝ่ายชายนี่ยังไม่มี
ครับ ก็ไปอุ้มมาเลย
อุ้มมาเลย <laughs> อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
ครับจริงๆถามว่ามีอำนาจไหมก็ ถามว่าแม่ก็คือแม่โดยชอบด้วยกฎหมายอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
อย่างพ่อเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถ แจ้งความเป็นคดีได้
ครับ
ก็คือพราก
อืม
ผู้เยาว์
ฮะ
ก็คือพรากไปเสียจากอำนาจปกครอง
อืม
ผู้เสียหายก็คือมารดา
อืม
พอพรากไปแล้วก็เป็นคดี
อืม
ถ้าเป็นคดีแล้วก็สามารถไปเอาเด็กคืนได้
อาจจะตกลงกันได้หรือไปเอามาเลยก็ได้มันก็เป็นเรื่องของฝ่ายหญิงที่จะต้องไปทำ
อืม ใช่ ค่ะ เราก็ไม่ผิด
อืม <laughs> ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดอะไรเราเป็นแม่นะฮะจะบอกว่าเอ้ยเรารักเด็ก
ไม่ผิด อ่า อ่า
ไม่ใช่ <laughs> เรา
<laughs> เออ
รักลูกรักรอเรือนะฮะไม่ใช่รักรอลิง
ถ้ารักเด็กต้องเป็นทนายเอก
ไม่ใช่มั้งครับ
นะเออ
ครับ
ครับ
มันผมมีคดีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องฟ้องหย่าเนี่ยครับเรื่องเนี้ยคดีพวกเนี้ยจะถนัดมาก
เออ เออ ครับ ทนายเอกใช่ไหม
ผมจะถนัดมากเรื่องฟ้องหย่าให้เขาเลิกกันอะไรกันเนี่ยถนัดมาก
อ่า อืม <laughs> ระวังกรรมตามทันนะ
<laughs> ครับ
อ่ะ เป็นไงครับ
ผู้ชายเนี่ยมี จดทะเบียนสมรสกับภรรยา
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าเอาเมียน้อยเข้าบ้าน
อ่ะโอ้โหนี่มัน สุดยอดเลยนะ
ไอ ไอภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็
เออ
เป็นคนดีครับเป็นคนดี
อืม อืมอืม
พอพาเมียน้อยเข้าบ้าน
อ่า
เมียน้อยก็ด่าเมียหลวง
อ่า
ไอเมียหลวงก็ถือทะเบียนสมรสอยู่
อ่า
ทำอะไรไม่ได้ ก็ด้วยความที่คนดีก็ออกจากบ้านไป
ฮะ
เขาก็ออกจากบ้าน
เมียหลวงออกจากบ้าน
ออกจากบ้าน <laughs> ออกจากบ้าน
อ้าว เป็นอย่างนั้นนี่อ่ะ
สรุปบ้านหลังนี้
ครับ สามีอยู่กับเมียน้อย
สามีอยู่กับเมียน้อย
โอ้โถสุดยอดเลยอ้าว
ครับก็มาปรึกษาผมว่าจะทำยังไง
ครับ อ่า
ผมก็บอกว่ามันก็มีทางเดียวต้องฟ้องหย่า
อืม
อย่างเดียว
อืม
ทีนี้หย่าเหตุไหนมันก็มีเหตุเดียวก็คือยกย่องหญิงอื่น
อืม ย่องหญิงอื่นอ่า
ยิ่งภรรยา
อืม
นะฮะยกย่องหญิงอื่น ทีนี้หลักฐานเนี่ยอยู่ดีเนี่ยคือถามว่าไอเหตุเนี่ยเราจะไปฟ้องปากเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม อืม
นะฮะมันก็ต้องมีหลักฐาน
เพราะว่าทางศาลก็ไม่ได้มารู้เห็นมาดูด้วย
ว่าเขาอยู่ด้วยกันอะไรจริงไหม
<laughs> ว่าเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเออ
เขาก็ต้องมีหลักฐาน
เออ
ไอ้เราทนายความ
เออ
ก็ต้องหาพยานหลักฐาน
ทำไงล่ะ
โหยก็ต้องไปซุ่มนะฮะ ไปซุ่มกลางวันมั่งตอนเย็นมั่งอะไรมั่งเพื่อจะถ่ายรูป
อ๋อ เหรอ เออ นี่ทนายเอกทำอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ผมตอนหลังต่อไปนี้ผมรับคดีอย่างนี้ผมจะให้ทนาย ผมจะได้ทนายเอกทำแล้วเนี่ย
ต้องไปถ่ายรูปแล้วก็ใช้กล้องแบบว่าซูมในระยะไกลๆ
เออ เออ โอ้โห
โอ้โหแล้วกระจกรถเนี่ยต้องแบบว่าเช็ดให้เงาเลยฮะถ้ากระจกรถมีเศษฝุ่นอะไรเวลาเราซูมมาเนี่ย
นะ อ่า อ่า อืม อ่า เพราะส่วนใหญ่รถทนายเอกจะกระจกดำมืด
<laughs> เพราะว่าขนของเถื่อน <laughs> ไม่ใช่นะครับว่าพูดเล่น
<laughs> เออ เออ
โอ้โหแล้วบีกลางวันแสกๆเนี่ยผมหน้านี้มันก็ร้อนโอ้โหเหงื่อท่วมแล้ว
ครับ อืม อันนี้
ต้องมานั่งอุบในรถ
นึกภาพออกเลยเนี่ย
นะกว่าจะได้หลักฐานมาฟ้องเนี่ยโอ้โห
เออ
แย่เลย
โอ้โหทนายทำขนาดนี้นะ
<laughs> ครับ
ได้ค่าจ้างไม่รู้เท่าไหร่นะเนี่ย
แต่บอกแล้วเรื่องนี้ถนัดครับถนัด
ถนัดเอา นะเป็นการแสวงหาหลักฐานซึ่งเราไม่ได้ว่าไป
ครับ
เป็นการล่วงละเมิดสิทธิ์เขาไหมเนี่ย
ครับไม่ครับเป็นการ
นะ
<laughs> งานฐานเพื่อดำเนินคดี
เออนะฮะนี่เราพูดคุยกันมาวันนี้ก็
นะครับ ก็เป็นตัวอย่างสนุกสนานนะครับ
หมดเวลานะฮะ
ก็ประกอบข้อกฎหมายวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้พบกันสัปดาห์หน้าวันอังคารนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์